พี่เห็นกระทะพี่เวียนปะพี่ช่วยหากระทะหน่อย วันนี้ผมทำคลิปไอ้รีวิว
วันนี้ผมหากระทะอยู่สิบรอบเว้ย
ใช่
มันกระทะ
กระทะหา ใช่กระทะหายากมากพี่
พอจะทำงานมันเป็นอย่างนี้ทุกทีอะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่พี่อ่ะช่วยหากระทะนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวกระทะพี่ว่ามันกระทะมันเป็นอะไรยังไงเต๊ด
มันจะหายากยังไงกระทะ เรียกกูมาหากระทะเอาใครมาหาก็ได้ไอ้เหี้ย
เต๊ด ใช่ <laughs> เอ้าทำไมพี่
เลือดแม่
ไม่ก็มีพี่ชายไงแบบว่าพี่ย่าอะไรเงี้ยผู้ผู้อะไรผู้ทรงเกียรติไงในช่องของแบ็คอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เอามาเดี๋ยวดมกลิ่นให้
อืม เดี๋ยวดมกลิ่นให้โอเคพี่ผมเอามาพี่ให้พี่ดมกลิ่นนี่แหละ นี่แหละ
ลงตรงไหนครับเนี่ย
ลงนี่ก็ได้ลงนี่ก็ได้ ไปเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะครับไอกระทะนะในโซนในเมื่อโซนฟรีสไตล์เราแบบว่าเราเล่นไม่ได้แล้วก็มารีวิวของแล้วกันงั้น
ใช่ใช่เป็นกระทะผมด้วยไม่ใช่กระทะมัน
<laughs>
<laughs>
โซนฟรีสไตล์ก็ปรับมาแบบไม่น่าเล่นนะทุกคนแล้วมันมี bug อะไรด้วยเรามารีวิวดีกว่าโดยกระทะมันเพิ่งมาใหม่เนาะเราจะเปลี่ยนเป็นเราจะเปลี่ยนสายนะอะไรเงี้ยอืมจริงๆ
ใช่ใช่เราไปจุดเจอกัน
เพิ่งมาเมื่อ เพิ่งมาเมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งมาไม่ใช่ไม่ใช่มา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 เมื่อเช้า
หาเมื่อคืน
เจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
เจอถังแดงเนี่ยถังแดงๆแจ๋
โอ้ด้านหน้าพี่ได้แดงอ่ะฮัลโหล
ๆอย่าใครยิงนะยัดแม่
ไม่มียักษ์พี่
อุ้ย
เอาไงเอาไง
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ไม่มีล็อกแต่พี่เจกลองก็ได้อยู่นะ
อู้ก็เท่เลยเก้าอี้
<laughs> สุดยอดเจอกระทะแล้วพี่วินมานี่มานี่พี่วิน พี่วิน
เออเจอละ
มามามาเราจะมารีวิวกัน
ตอนไหนบอกหาไม่เจอว่าสามสี่ตา
เอ้าก็มันเพิ่งเจอเดี๋ยวพี่
มัน พี่มาแล้วมันง่ายเลยเว้ย
เออใช่พี่มาแล้ว
ตอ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 แหล
ใช่พี่มาแล้วมันดวงดีเลยจริงๆ
มีมีความตอแหลนิดนึงอ่ะพูดตามตรงอ่ะมีมีอยู่มีอยู่
<laughs> เดี๋ยวนะครับก็ตอนนี้ก็ได้กระทะมาแล้วดูดิกระทะมันแบบมันเรืองแสงนะมันเป็นกระทะอันแรกใช่ปะที่มันเรืองแสงอันเนี้ย เฟี้ยวอ่ะปะหาค่าคน
ไหนวะยังไม่ทันเดินเลยขอดูนิ่งๆนิดอยู่นิ่งๆดิ
หารถปะ ก็ดูอย่างนี้เดี๋ยวดูดิไปหารถดีกว่าพี่
สุดยอดแฟชั่นจริงๆของคนคนนี้
สุดยอดอ่ะอยู่แล้วพี่สุดยอดอ่ะมันอยู่แล้ว
บายจะยิงเหรอ
ผมก็อยากได้นะพี่วินพี่วินหมดไปสามพันเพชรอะพี่ไอ้กระทะเนี้ย
หามันเพชรใช่
ไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นพี่ก็ไม่เกินพันเดียวพี่ตั้งให้เลย
ไม่เกินไม่
โอ้
ไม่เกินไม่เกินเหรอไม่เกินที่จะเสีย
ไม่เกินพันเดียว
ไม่เกินที่จะเสียเฮ้ยทำไมมันคิวเยอะแล้วขนาดวะนะ ไป
พันบาทนะ
โหพันบาทไปนี่ดีกว่าปะเกาะแก้วเกาะแก้ว ก็รออยู่เนี่ยก็พี่ก็เอาพี่ทำอะไรตรงนู้นนะ
หาของนี้
เร็วพี่มา
โอ้ชักช้าลีลาเยกยักนึกนักจนไม่ทันกินแล้ว
เราจะถ่าย เราจะถ่ายรูปรูปปกกัน
แล้วพี่ไปถ่ายรูปปก
อ่า พี่พี่นั่งนั่งบนรถแล้วผมจะเป็นคนแคปให้
จัดไปครับน้องชาย
เฮ้ยท่านั่งมันไม่เหมือนผู้หญิงอะแต่ก่อนมันเหมือนผู้หญิง แต่ก่อนมันเหมือนผู้หญิงอะเอ้ยไม่รู้ว่าผู้หญิงก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายเหมือนผู้ชายใช่ปะ
ใช่อะ ไม่ผู้ผู้หญิงผู้หญิงมันมันจะพับขาลงแล้วก็แบบเอามือสองมือปิดไม่
อ๋อ เฮ้ยออกไปดิ
อุ้ย
ลงไปนั่งข้างหลังเป็นคู่อ่ะคู่บ่าวสาวอ่ะเข้าใจเปล่า
เออ เออ
นั่นแหละเออ
ผมแคปแคปภาพให้
นี
เฮ้ยสุดยอดอ่ะพี่
่
ไป
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงลงลงพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เฮ้ย
ช้าสวรรค์พี่ชิงช้าสวรรค์ไงล่ะ
เอ้ย ลงมา
เฮ้ย
ลงมาพี่ลงมาลงมา
ตุ๊กสวรรค์
เฮ้ยกูก็ตายดิ
ลงมาลงมา ไม่ตายพี่เลือดเหลือสิบเลือดเหลือสิบมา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 พี่บินพี่บินมานี่พี่บิน
ไม่ตาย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 
<laughs> ไม่ตายกันเหรอ
ดูต้นมะพร้าวดูต้นมะพร้าวเว้ย
อ๋อ
ไม่ช่วยหรอกนะ
ไม่รู้จังหวะไม่รู้จังหวะเดียวไม่ตาย
<laughs> แม่งขึ้นไปเฉยเลยอะเป็นไงพี่ย่ามัน Amazing ปะ
เฮ้ย
พี่
ทำไมมันบินได้วะแบก
พี่พี่พี่มาลองมาลองรถสปอร์ตดิพี่
มัน
มามาลอง
เป็น item ใหม่ไงล่ะพี่
เชื่อมาเช่ใหม่พี่พี่พี่มาลองรถสปอร์ตพี่มาลองรถสปอร์ต
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่มันเลือดไม่มีนะเลือดไม่มีนะ
แต่ ไม่ไม่มันไม่บินพี่อันนี้มันไม่บิน อันนี้ไม่บินนั่ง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 เหยียดแม่มนั่งนั่งนั่งพี่
เกี่ยวแขนด้วยได้สัตว์
โรงแรม
อ่าได้แล้วนะไป
โอ้ย
ตายกู
แบบตายเลย
ตายตายกู
เมื่อกี้อะไรวะ
ตายกู
ไม่เป็นไรกันแหละ
ไม่ไม่ไม่ทำไมไอ้วินขึ้นป่ะมันมันเป็นอย่างนั้นนะ
ตายกู
จะบอกความลับนะพี่
อ่ะบอกว่า
ไม่ทำไมทำไมวินขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นอะแบก
พี่เห็นกระทะแตงโมไหมกระทะแตงโมพี่เห็นบั๊ก
กินกระทะมันบักไงล่ะพี่
เออ
อ่า
อ๋อ
ใช่เว้ย
ใช่มันบักคือกินบัก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่กระทะแตงโมบั๊กพี่
ใช่
แต่ราคามันไม่เหมือนกันนะรถไอ้รถบิ๊กฟุตฮากว่านี้อีก
เอสเค
น่าแต่ราคาไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นแบบคนละแบบกันเลยพี่รถตุ๊กๆมันมันจะขึ้น
รถรถบิ๊กฟุต ใช่
รถไอ้ รถจิ๊บมันจะแบบไถข้างไปเลยแบบออกแบบมันจะขับไปเองอัตโนมัติข้างออกข้างไปเลย
ทำไมมันทำไมกระทะมันดูโอพีอย่างวะ
ไม่รู้เลยมันเป็นบั๊กพี่ ยังไม่แก้เลย
มันเป็นบั๊ก พี่พี่ยาบาเลต
นี่ยัง ยังแจ๋วอะบาเลตแต่กูตายตอนเนี้ยกูชุบชีวิตกันไป
<laughs> ชุบชีวิต <laughs> โอเคพี่ยาไม่แค่นี้แหละจะมาแกล้งแค่นี้แหละ
กูว่าอะไรเหรอ นึกว่ามีอะไรอยู่ใต้รถสปริงเหรอทีแรก
<laughs> ช่อง ช่อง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 พี่วินแกล้งพี่ไอช่องผมแกล้งพี่ยา <laughs> แก้ว
ไม่ได้แก้แล้วอย่างนี้พี่ไอ้ พี่ไอ้รู้
แกรู้เหรอ
พี่ไอรู้ปะ
ไม่พี่ไอ้ไม่รู้หรอก
พี่ไอก็ยังไม่รู้พี่
แต่แต่แต่ แต่ไม่ได้คิดว่าจะแกล้งพี่พี่ไอ้ไง
โอเคครับเดี๋ยวไปแกล้งคนอื่นต่อเลยดีกว่านะครับปะ เดี๋ยวจะพาไป
พี่กุ้งใครคือพี่กุ้งอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นกระทะนี้ไหมนี่เดี๋ยวจะพาไปรีวิว
เห็นยา
เออ
อ่
ยาอ่ะฮะ
รีวิวไง
า
โอเคครับ
โอเคเจอกระทะแล้วบอกนะเพราะว่าจะมารีวิว ว่ามันจะเป็นยังไง
ได้
โอเคโอเค
ได้
ใช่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 
ใช่ใช่อ่าที่ที่เราจะลงตรงไหนดีนะเอา
ใช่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 
เอาเอาแถวนี้ <laughs> อะไรพี่บินพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย <laughs> ลาลาลาแถวนี้ก็ได้เนี่ยไอ ไอเขาเรียกว่าอะไร ไอสนามยิงเป้า
สุสานสนามยิงเป้า
สนามยิงเป้าใช่ใช่ใช่ยิงเป้าไม่เป้ายิงเป้าเฮ้ย เกินไป
อะไรวะ
เกินไป ไป เรา หากระทะด้วยหากระทะด้วยอันนี้คอนเซปต์หลักของคลิปเราคือกระทะโคดิคิง
เออกระทะเออกระทะ
ใช่ใช่ต้องย้ำให้หลายรอบหน่อย
กระทะไร้น้ำมันเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดสุดยอดแจ๋ว ลาลา
อะไร
โหลออมโหลออมได้ยินป่ะออม ไอออมเอ้ย ไอออมแม่งเงียบกริบเลยวะ ไอออมแม่ง
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เฮ้ยออมพูดไม่ได้โอเค
พูดไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
อยากอยากเออโอเค
คนมันก็มีอยู่
อยากได้รถสปอร์ตอะ รถสปอร์ตกับไอ เนี่ย
เจอละคนเลยเจอละ
โอ้เจอโคลิคิงเหรอ อ่าพี่วิน
มาแล้วมาแล้วเจอละ
เอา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 ให้เอาให้เบอร์สามเลยเอาให้พี่เบอร์สามเพราะว่าพี่เบอร์สามเขามี
รู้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 พี่เบอร์สามรู้รู้รู้
ใช่แล้วเขาไปเบอร์สามอะนะตรงนั้นเลย
ได้
เออรู้แล้วรู้แล้วเขาอยู่ไหน
ได้
ใช่แล้วใช่แล้วก็อยู่ก็อยู่ตรงนั้นนะก็หาก็ดูแล้ว
รู้แล้ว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 
ต่อไปหาหารถสปอร์ต
ก็
ก็รู้ไงรู้แล้ว
เอามาให้วิ่งหนีได้ปะ
<laughs> ทำไมวิ่งหนีคืออะไรวะพี่ อุ๋งอุ๋ง
ม้วนเดียวจบอะแบบ
อุ๋งได้ยินว่าอุ๋งอุ๋ง อุ๋งเอ้ย อุ๋ง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อย่างเงียบดี
มึงเอามานี่เลย
จะคอไม่ดี อุ้ยเป็นคนยิง เฮ้ยอย่าชนนะสปอร์ตมันจะพัง โอเคฆ่าตายเลยงั้นโอเคเดี๋ยว ตอนนี้ผมตายนะครับเดี๋ยวไปรีวิวกับพี่พี่วินแล้วกันนะก็คือ
วิ่งมา
ก็คือว่าไอ้นี่ เขาเรียกว่ากระทะโคลิคิงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นว่าแล้วก็ไอ้
แบ็ค เพื่อนหนึ่งมาแบ็ค
อุ๋งอุ๋งอุ๋งไปไหนอุ๋งอุ๋งอุ๋งกลับมาอุ๋ง
บอกเพื่อนหนึ่งกลับมาก่อน
เอ้า
อุ๋งมานี่อุ๋ง
อะไรเนี่ยตกใจ
<laughs> ไปนู่นทำไม ไปนู่นทำไมมานี่มานี่
เอาก็อยากไปยิงคนไง
ไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงไงก็แบบว่าอันนี้ก่อนมารีวิวกระทะก่อนดิมันเป็นพรีเซนเตอร์ดิ
เขาจะมาขายของ
ที่เรียกมาไม่ใช่หรอกจะจะให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่หรอกอืม
พรีเซนเตอร์
ใช่แล้วใช่แล้วพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
อะไรวะเนี่ยเรามันต้องเป็นเราด้วย
อ้าวมันไม่มีใครแล้วอ่ะ <laughs> ไอหมิวก็นอนแล้ว
เออ
นี่มานั่งรถมานั่งรถไอรถไอเขาเรียกว่ารถรถไอนี่นี่เออนั่งเลยนั่งเลยเพราะว่า
นวดเลย นั่ง อะไรน่ะ
<laughs> มันไม่มีอะไรไม่ไม่นั่งนั่งไม่ใช่ขับนั่งนั่งนั่งเพราะว่าเพราะว่าจะให้พี่คนนี้ขับเพราะว่าจะให้ไอออมันเก็บรูปให้
นั่งลง อ๋อให้นั่งโอเคโอเค
ใช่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 นั่งนั่งเลยพี่
พร้อมอะไรบอกเลย
โอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่เอาเลยพี่ นั่งเลยพี่เออเลย
อะไรนะ
อะไรวะ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
อุ้ยอุ้ย
ติดรั้วมันติดรั้ว
อ๋อเฮ้ยมันจะเป็นอย่างงี้ไปอุ๋งจริงจริงจริงๆมันจะเป็นอย่างงี้ไป เฮ้ยเอารถเอารถสปอร์ตออกไปที่อื่นหน่อยเอารถสปอร์ตออกไปที่อื่นหน่อยได้ปะ
เออขับขับขับให้ให้ให้ออมขับเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงล่
ขับขับ
พี่
ะ
ขับขับไปที่อื่นหน่อย ขับไปที่อื่น
ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงใหม่ มันมันบั๊กอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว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 โอเคโอเค
โอ้ฉลาดว่ะ
เออแบบนี้แบบนี้ก็ได้เอามาให้เขานั่งใหม่
พี่วิน โอเคโอเคนั่งนั่งนั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อคอยดู นั่งนั่นแหละ ตายคู่ ตายคู่
พรีเซนเตอร์ผีสิงว่ะแม็ก
เออพรีเซนเตอร์ผีสิงงั้นเลย
เป็นวิญญาณไปแล้วเว้ย
นี่นี่จะเอามาให้เป็นพรีเซนเตอร์ไงเป็นไงอ่ะ
อ๋อนี่พรีเซนเตอร์ใช่
ผม
สิง
ไหม
พรีเซนเตอร์
อยู่ในรถ
โอ้โอ้ภูมิใจว่ะโอ้ภูมิใจภูมิใจ
เออออกกันตัวตายเลยโอเคนะครับแล้วแล้วก็หลอกได้สักหลอกคนแล้วครับ เฮ้ยแต่แต่กระทะใหม่นี่มัน bug จริงนะทุกคนก็ก็นะก็นั่นแหละมัน bug โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
จุ๊บจุ๊บทุกคน
จุ๊บจุ๊บ
บาย